สวัสดีครับ ก็มาพบกับผมนะใน JeenoKungZ CH นะวันนี้นะเราอยู่ในเกม Roblox ใน map Meep City นั่นเองนะฮะ ซึ่งชุดนี้เนี่ยผมไม่ได้เติมเอานะฮะก็ มันเป็น คนเขาเนี่ยเขาใส่ชุดกันตามสบายใจเฉิบเนาะ เช่นอันเนี้ย คนไทยเถื่อนยังวะ คนไทยเถื่อนจัดอะ <laughs> คือคนไทยเนี่ยเป็นประเทศที่พูดคำหยาบมากที่สุดเลยเว้ย จริงนะ มันมีคนหนึ่งอ่ะก่อนอัดผมมันพิมพ์ว่า I love he มันมีบางคนเว้ยพิมพ์ว่า I love he มันน่าจะออกไปแล้วมั้ง โอเคชุดนี้ก็เป็นชุดในเกมเขาเนาะไม่ใช่ชุดเติมนะครับก็ ไม่เชื่อเดี๋ยวเข้าไอแต่งตัวให้ดู ชิบหายกูค้าง ชิบหาย โอเคครับคุณผู้ชมผมเข้าเซิร์ฟใหม่แล้ว อะ โอเค เข้าเซิร์ฟใหม่แล้ว น่าจะ เอา ยิดเคมีปืนด้วย <laughs> เอ้ย ถ้าคุณผู้ชมไม่เชื่อว่าเกมนี้มันแต่งตัวได้จริงๆเดี๋ยวผมจะแต่งตัวเป็นพี่แป้งซีบิงให้ดูนะครับ คุณผู้ชมครับผม ใส่ชุดพี่แป้งไม่ได้นะเพราะว่าถ้าขาดสล็อตไปเนี่ยแสดงว่ามันไม่ใช่พี่แป้งแล้วนะฮะ โอเคนะฮะก็เอาเป็นว่า ไม่มีอะไรมากแล้วกันนะแค่มาเล่นแมนซิแค่ แมนซิตี้นะ Meep City นะแค่มาเล่น Meep City เฉยๆนะพอดีว่ามันน่าสนุกดี ไอ้ Meep เนี่ยที่ผมตั้งชื่อมันเป็นอีโมจิรูปไทยได้เนี่ยเพราะว่า ผมเล่นในมือถือนั่นเองนะฮะผมเล่นในมือถือนะ เล่นในมือถือเท่านั้นนะมันถึงจะเป็นอีโมจิได้ เพื่อให้ทุกคนรู้นะว่า กูเป็นคนไทย นะครับเราไปที่ The Plaza กันเลย แหลกเลย ว้าวมีร้านขายไอติมด้วย อันนี้จริง Meep City เขามีท่าใหม่มาด้วยนะนั่นก็คือท่า สคูไลฟ์ป่ะ ไม่รู้ท่ามันชื่ออะไรไม่รู้ งำ งำ แดก แดกแม่ง โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงนะ Edit Avatar Animation Bundles นี่ไงฮะ ถ้าอะไรเนี่ย โอเค อัปเดตกัน เรียบร้อย นี่ครับ มันจะวิ่งแบบนี้เลยนะฮะ เย้ นี่คือท่าเดินของ ท่าสคูลไลฟ์นั่นเองนะฮะ โอ้ ตรงนี้โคตรแหลกเลยนะ เพราะว่า คนโคตรเยอะเลย ส่วนใหญ่คนที่เล่นมันจะเป็นคนไทยนะครับ แล้ว คนไทยก็พูดไม่สุภาพด้วยนะคุณผู้ชม จำไว้ให้ดีล่ะ ใช่ฮะ เดี๋ยวผมแต่งตัวอื่นแป๊บ เพราะว่าผมเซฟออฟฟิศอันนี้มาแล้วนะฮะ ไปแต่งตัวแป๊บ เอาละครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวผมจะลองแต่งตัวเป็นพี่แบงค์กาโม่ดูบ้างนะฮะ ขั้นตอนแรกนะ ก็ให้เราทาสี ตัวนะครับ ให้เราทาทุกอย่างนะ เป็นสีขาว นี่เลย ทาทุกอย่างเป็นสีขาวนะ แต่หน้าท้องเนี่ยต้องเป็นสีเหลืองนะครับ นี่เลย ใครจะทำตามใจก็ได้นะผมไม่ทำแล้วกัน เพราะว่า ผมใส่ทีเชิ้ตไทยอยู่แล้วมันเอาออกไม่ได้นะ ผมจะใส่อันนี้นะฮะการ์ตูนนี่แมนนะครับ โอเค มาต่อกันเลย ว้าว ก็ เดี๋ยวผมจะคิดว่าผมจะทำคลิปหนังพวก movie อะไรอย่างงี้นะ พวก story นะครับ story map Meep City นี่แหละฮะ จะเป็น map ไหนไม่ได้หรอกฮะ ต้อง Meep City แล้วนะฮะ ซึ่ง ก็ ตอนนี้เนี่ยก็ขอตัว ผมมีของเล่นด้วยนะ นั่นก็คือดินสอนั่นเองนะฮะ ดินสอกับไฟเย็นนะครับ เพิ่งซื้อมาเลย นี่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  นี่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  โอเค เดี๋ยวเปลี่ยนท่าทางแป๊บ มันท่าทางมันดูไม่ได้อะ ท่าทางมันดูไม่ได้ไงไม่รู้ เปลี่ยนท่ายืนเป็นท่าเมดป่ะ แล้วก็เปลี่ยนท่าวิ่งเป็น แล้วก็เปลี่ยนท่าวิ่งเป็น เอาเป็นว่าเปลี่ยนเป็นท่านินจาแล้วกันนะฮะ แล้วก็ท่ายืนเป็นท่าของ เมดนะฮะ ท่ายืนเป็นท่าเมด เนี่ย อ๋อ ไอ้ท่าสัตว์ประหลาดไง ท่าเมด โอเค ช่างมัน เอาเป็นว่า เป็นท่าอัศวินป่ะ โอเค เป็นท่าอัศวินนะ แต่ท่ายืน เนี่ยจะเป็นท่าของ เมด <laughs> โอเค คิดได้เนาะ โอเค นี่ แม่ เกมนี้ก็คนไทยเล่นเยอะพอสมควรนะฮะ ก็ถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืม search มาเล่นด้วยนะครับ ผมพิมพ์ชื่อ map นะไว้ที่ชื่อคลิปนะฮะ ก็ลอง copy ไป search เอานะฮะ ก็สำหรับใครที่พิมพ์อังกฤษไม่ออกเนาะก็ลองก๊อปไป search ดูนะฮะ แต่ถ้าใครเล่นมือถือก็ พิมพ์เองนะครับ พิมพ์เองนะครับ พิมพ์เอง พิมพ์เอง ถ้าใครเล่น Roblox บ่อยๆเนี่ยก็จะรู้นะว่า Meep City คืออะไร นะครับ Meep City เนี่ยถูกสร้างโดยคุณThe Seven Late นะฮะ Sister Seven Late อะไรนี่แหละนะฮะจำไม่ได้ ไก่ชน ไดโนเสาร์กันทั้งนั้นเลยนี่ แฟนสงสัยมั้งโอเคครับ เดี๋ยวเราลองไปเข้าปาร์ตี้บ้าง gaming แล้วกัน จอยไหมเออ โอ้ my god แหลกเลยคุณผู้ชม แหลกเลย แหลกเลยนะฮะ เอา ชิบหายแล้ว เอ้า อะไรของมันวะ เอ้ย ทำไมกูแหลกจังวะ เฮ้ย โอ้ โอ้ my god โคตรแหลกเลย โคตรแหลกเลย คุณผู้ชม แล้วก็สำหรับใคร ที่ชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะฮะ ก็ สำหรับวันนี้ไปแล้วจ้า บาย